ส่วนที่จังหวัดเชียงรายครับมีความห่วงกังวลเกี่ยวกับคุณภาพน้ำของแม่น้ำกกหลังจากมีข่าวรายงานนะครับว่าอาจจะมีผลกระทบจากการทำเหมืองทองริมแม่น้ำกกในพื้นที่เมืองยอนรัฐฉานใต้ของเมียนมาก็พบว่าน้ำในแม่น้ำกกในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เริ่มมีสีขาวขุ่นนะครับสร้างความกังวลให้กับคนในพื้นที่
ค่ะ
ขณะที่จังหวัดเชียงรายเองก็เป็นพื้นที่ต่อเนื่องนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างน้ำของแม่น้ำกกเอามาตรวจสอบคุณภาพน้ำเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับนายบุญเกิดร่องแก้วท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงนายอาวีระภัคมาศผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างแล้วก็ตรวจค่ามาตรฐานเบื้องต้นของน้ำรวม3จุดได้แก่บริเวณสะพานแม่ฟ้าหลวงครับอยู่แถวแถวศาลากลางจังหวัดเชียงรายตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำกกตำบลดอยหางอำเภอเมืองเชียงรายและบริเวณหมู่บ้านโป่งนาคำนะครับตำบลดอยหางอำเภอเมืองเชียงรายจุดนี้เป็นจุดรับน้ำจากอำเภอแม่อายต่อมาที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาต่อที่จังหวัดเชียงรายที่เป็นจุดแรกที่พบน้ำสีขุ่นในแม่น้ำกกเกิดขึ้นจากการทดสอบน้ำทั้ง3จุดนะครับมีการตรวจสอบค่าพื้นฐานค่าออกซิเจนละลายในน้ำโดยรวมอยู่ในเกณฑ์คุณภาพน้ำตอนนี้ดีครับแต่จะนำตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบในส่วนของสารโลหะหนักและรวมไปถึงสารเคมีต่างๆโดยต้องตรวจวัดอย่างน้อย3รอบเพื่อไม่เกิดการคลาดเคลื่อนคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1-3 สัปดาห์ก็จะทราบผลที่ชัดเจนสำหรับการใช้น้ำของประชาชนในช่วงนี้ก็ขอให้ช่วยกันสังเกตนะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพน้ำหากน้ำเปลี่ยนสีหากน้ำเกิดความขุ่นเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงการใช้น้ำนะครับแล้วก็งดการนะเทน้ำลงไปในขณะที่เอาน้ำไปล้างแผลนี่ห้ามเลยทีเดียวครับแล้วก็ลดการสัมผัสนะถ้าเกิดน้ำเปลี่ยนสีขึ้นมาอย่าดื่มน้ำอย่าให้น้ำเข้าจมูกรวมไปถึงกระบวนการผลิตน้ำประปาหมู่บ้านต่างๆต้องมีการใช้ระบบกรองให้เป็นไปตามมาตรฐานที่เข้มงวดหากประชาชนพบเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพน้ำครับสามารถแจ้งได้ที่ทางท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับส่วนน้ำอุปโภคบริโภคทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงรายจะมีกระบวนการตรวจสอบน้ำก็จะมีแลบคัตเตอร์นะครับก่อนที่จะมีการจ่ายน้ำออกสู่ประชาชนซึ่งจะทำการตรวจสอบเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วขอให้ประชาชนมั่นใจว่าน้ำที่ออกไปจากน้ำประปาเนี่ยมีความสะอาดได้มาตรฐานมีการกำจัดสารปนเปื้อนต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐานการอุปโภคบริโภคอย่าง 100% แน่นอนครับ
ช่วง